น้องเขาขูดมะพร้าวเป็นยัง บ่แม่นเฮ็ดอัน น้ำยากะทินะครับเนี่ย เขาใส่ขนมเทียนมานี่นะ คิดอยากซื้อ ก็เลยไปซื้อแป้ง ซอยเอามะพร้าวข้างบ้าน มะพร้าวกำลังดีพี่น้อง ขูดไป พอขูดแล้วก็จะไปคั่ว พี่น้องหลังจากเราขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้วเคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยมันเขาก็ใส่ นี่ครับ เขาขูดไปใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง อันนี้คือใส่เลยพี่น้องไปใส่ ใส่ขนมเทียน เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ โอเคหลังจากนั้นเจอกันตอนห่อเลยนะครับเนาะ น้อง หลังจากเขาคั่วไปตั้งโดน นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้ววันนี้โอเคแล้ว เทลงไปเลยวันนี้ อืมใส่ขนมเทียนครับ สีสันงามแฮงพี่น้อง โอเคเขาสิมาห่อแล้วครับวันนี้ นี่คือแป้งของเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปเขาก็จะมาใส่ใส่แล้วครับวันนี้ แบะออก เฮ็ดกินบ่ต้องเสียดาย บ่ต้องเสียดายแบบใส่ใส่หลายๆไปเลย ใส่ลงไปอืม สิฮุบเขาได้บ่น้อ อืม หลังจากนั้นก็มาฮุบเข้ากันครับบัดนี้ ต้องฮุบให้มันติดกันเลยพี่น้องเอ้ยไม่งั้นมันแตกแล้วมันก็ น้ำหวานมันก็สิไหลออก อืม นี่ บ่แตกแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็มาลงในน้ำมันนี่ น้ำมันเราใส่ในนี่ไว้ อืม เวลาเราแปนห่อใส่ใบตองมันก็สิบ่ติดใบตองพี่น้อง จากนั้นก็ใส่ใส่ลงไปอืมใส่หลายๆเลยครับ เวลากินมันจะได้แบบ สะใจ สองแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปเราสิมาห่อเลยพี่น้องอันนี้นะ สิออกมาหน้าตาแบบไหนวะ นี่ให้เป็นจังซี่ละ แล้วเราก็เอาลงไปเลยอืม พี่น้องเอาลงไปแล้ว หุบเข้า พับเข้าพับไปพับมาอยู่นี่แหละเออ เห็นบ่พี่น้องนี่ สวยงามเอาลงไปในหวดเลยพี่น้อง อืม ต้องใส่ซองใบบ่วะ หนาเกินสองใบ อืมน้ำมันมันคือเริ่มแห้งนี่ สิติดใบตองนี่ล่ะ ใส่ลงไปพี่น้องอืม พับข้างนี้ไปก่อน ต่อไปเราก็มาพับข้างนี้ พับข้างนี้เข้า พับข้างนี้เข้านี่ เห็นบ่ บางคนอาจสิแบบ เอาเน็บมองนี้เน็บมองนี้ แต่อันนี้คือบนเน็บครับ เพราะหนึ่งเพราะอย่างมันแล้วมันก็สิต่อมันก็สิอยู่กับที่แล้ว เจอกันตอนเสร็จเลยนะพี่น้องเนาะ แฮนแฮนแฮน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ได้ยี่สิบกว่าอัน โอเคต่อไปเราจะเป็นหนึ่งครับอันนี้ หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนพี่น้อง เจอกันตอนมันสุกเลยเนาะครับเนาะ พี่น้องผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ สุกเรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้ยฮ้อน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  สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปแกะกินให้เบิ้งพี่น้องแกะอันเบิ้งข้างในมันครับ เดี๋ยวมาแกะเบิ้งพี่น้องข้างในมัน สุกหรือยังวายฮ้อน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  แฮนแฮนแฮน โอ้ย ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างในพี่น้อง อืมเบิ่งเนี่ย ใส่เน้นๆครับ ซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อน อืม แซ่บ พอดีเลยแซ่บแห้งอีหลีโอเคครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้แน่ ผิดพลาดประการผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ